ตรงปกเลยค่ะ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะคะ เจ็ดสิบสองโวลต์ ห้าพัน วัตต์ พันมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่างทองกำลังจะอาบน้ำยาวานิชตองหนึ่งแห้งเร็วนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าช่างทองวัดหัวสายยังไง ก่อนอาบน้ำยาให้วัดสายก่อนนะคะ เพื่อป้องกันความผิดพลาดนะ มาดูกัน
วัดดูลงกาวนะครับ โอเคครับ
อีกทีได้ไหมคะ
อันนี้คือลงกาวนะครับ วัดสายมอเตอร์ ก็ใช้ได้นะครับ สามเส้นต้องขึ้นกันนะครับ แต่ไม่ลงกาวนะ
ไม่ลง โอเค ป่ะ เราไปอาบน้ำยากันเลยค่ะ
เพราะว่าเราพันใหม่บางทีถ้ามันลงกาวไปแล้ว เราเคลือบน้ำยาไปแล้ว มันแก้ไม่ได้นะครับ
วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ ป้องกันได้ เกิดอะไรขึ้นเราจะได้ไปเช็คได้นะคะ อย่าชะล่าใจ ห้ามลืมวิธีนี้นะคะ ห้ามข้ามขั้นตอนนะ
สายออกห่างๆนะครับ
เราจะเคลือบน้ำยาแค่ตัวขดลวดนะคะ นี่ค่ะ ช่างต้องถ่ายไกลๆนะ เพราะว่ามันกลางคืนแล้วไม่ช่างเปิดแฟลชนะคะ มันค่อนข้างอันตรายนะ นี่ค่ะ ให้เขาซึมทุกอนูเลยนะคะ ตัวนี้เป็นวานิชตองหนึ่งแห้งเร็วนะคะ อาบแบบนี้เลยนะ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเพราะว่าอยู่ไกลแล้วซูมเอานะคะ เห็นไหมคะนะ คลิปนี้ก็ตรงปกเลยนะคะ ใครจะวัดสายมอเตอร์นะคะ วัดลงกาว วัดแบบนี้เลยนะ วัดแบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ เจ็ดสิบสองโวลต์ ห้าพัน วัตต์ เดี๋ยวพรุ่งนี้พร้อมประกอบส่งลูกค้าค่ะ เราจะอาบน้ำยาเสร็จแล้วก็ไปอบนะคะ ตัวนี้ล้อใหญ่มากนะคะ วิธีพัน อยู่ในไลฟ์สดนะคะ บอกรอบบอกเบอร์บอกวิธีลงขดลวด เมียช่างบอกได้คำเดียวว่า โมได้แบบสุดยอดค่ะ ตัวนี้ช่างทองโมนะคะ รอบเดิมๆนะคะ ใช้ลวดทั้งหมด หกสิบ เส้นนะคะ พันใหม่ใช้ แปดสิบหก เส้น เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูความแรงกันค่ะ โอเค คลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างทองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าค่ะ ต่อขั้นตอนการประกอบเลยค่ะ โอเค